ก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม นะครับเราก็มาต่อกันใน อี พี ที่สี่นะครับเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในกลุ่มเพื่อนนะครับครั้งที่แล้วที่ครูฝากเอาไว้ก็คือเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพ ที่ดีในครอบครัวนะครับวันนี้จะมาขึ้นเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในกลุ่มเพื่อนเพื่อนเป็นบุคคลที่เราให้ความสำคัญถูกต้องไหมครับเราให้ความสนิทสนม ทำกิจกรรมร่วมกันแต่ในปีนี้เรา ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนกันเท่าไหร่นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเราก็เรียนกันที่บ้านนะครับนานๆถึงจะทำกิจกรรมกันครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนนะครับมีความสำคัญต่อตัวเราอย่างไรนะครับก็คือเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อน เรียนเป็นเพื่อนเล่นนะครับเป็นเพื่อนคุย นะครับ เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษา เป็นผู้ที่ปลอบใจเราเมื่อเรามีปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงควรปฏิบัติตนให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนของเรานะครับ นักเรียนลองอ่านตรงนี้นะครับ สถานการณ์ข้างล่างนี้ แล้วช่วยกันบอกนะครับสิว่าตนเอง เป็นเพื่อนของ แดนเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดู สถานการณ์ข้างล่างกันเลยนะครับ อ่ะ เมื่อคืนแดนเล่นเกมคอมพิวเตอร์ จนทำให้ลืมทำการบ้าน วันนี้เขารีบ เขาจึงรีบตื่นและมาโรงเรียนแต่เช้า เพื่อมาขอลอกการบ้านเพื่อน นะครับ เมื่อมาถึงโรงเรียน เขาก็พบเพื่อนสนิทแล้วเล่าปัญหาให้ฟัง พร้อมทั้งขอลอกการบ้านของเพื่อนของเขา นะครับเพื่อนของเขาจึง จะตอบอันไหน ถ้าฉันเป็นเพื่อนของแคน ฉันจะไม่ยอมให้ลอกการบ้านของฉัน แต่จะให้เขาสารภาพกับครูตามจริงและสัญญาว่าเขาจะไม่ทำผิดอีกนะครับนักเรียนลองคิดดูว่านักเรียนจะใช้คำตอบไหนกับเพื่อนนะครับ ถ้าผมเป็นเพื่อนของแคนผมจะให้แคนลอกการบ้านแต่ ขออภัยนะครับถ้าผมเป็นเพื่อนของแดนผมจะให้แดนลอกการบ้าน แต่แดนต้องสัญญาว่าคราวหน้าจะไม่ลืมทำการบ้านแบบนี้อีกอ่ะนักเรียนลองคิดดูครับว่า ถ้านักเรียนเป็นเพื่อนของแดนนักเรียนจะ ทำแบบไหนนะครับกับแดนจะเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายเอาให้เวลาตอบครับหนึ่ง สอง สาม อ่าถ้าเป็นเพื่อนของครูนะครับครูจะ ให้ ตอบในข้อที่ เป็นเพื่อนผู้หญิงนะครับ จะไม่ให้ลอกการบ้านนะครับแต่จะให้เขาสารภาพ กับครูตามความจริงนะครับเพราะว่าการลอกการบ้านเนี่ยเป็นการผิด ระเบียบวินัยอยู่แล้วนะครับเราต้องถ้าเป็นการสอนน่ะสอนได้แต่ถ้าให้ลอกเลยเนี่ยไม่ได้ผิดระเบียบนะครับ ต่อไปดูเลยครับการสร้างสัมพันธภาพ วิธีการสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อนนะครับ การสร้างสัมภาพสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อนนั้นนักเรียนควรเริ่มจากการปฏิบัติตนที่ดี นะครับซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะครับหนึ่ง เราจะต้องเป็นคนที่ร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ นะครับใครเห็นเราก็ชอบนะครับเพราะว่ามีสุขเหมือนถ้าเราหน้าบึ้งตึงมาเพื่อนก็ไม่กล้าเข้าใกล้เราไม่กล้าพูดคุยกับเรากลัวเราจะไปด่าเพื่อนหรือเปล่าเพราะหน้าตาไม่ยิ้มแย้มไม่ร่าเริงแจ่มใส นะครับสอง พูดชมเพื่อนด้วยความจริงใจ ไม่ยกยอเพื่อนเกินความเป็นจริงนะครับไม่ประชดประชันเพื่อนพูด ชมด้วยความจริงใจโอ้วันนี้เธอแต่งตัวมา สวยจังเลยนะครับสมมุติว่าเราไปเจอเพื่อนข้างนอกนะครับไปเที่ยวแล้วเจอกันนะครับ พูด เยินยอเชิญชมพูดชมเพื่อนด้วยความจริงใจนะครับ ต่อไปครับ ควรคิดก่อนพูดทุกครั้งเวลาเราจะทำอะไรเราจะพูดอะไรเนี่ยเราควรที่จะคิดก่อนพูดนะครับไม่ควรนินทาว่าร้ายหรือนำความผิดพลาดของเพื่อนมาพูดคุย นะครับ เพื่อนจะมีความรู้สึกไม่ ชอบใจเราไม่พอใจเราเพราะฉะนั้นเราอย่าไปนินทาว่าร้ายนะครับถ้าไม่พอใจ ถ้าไม่ถูกใจก็บอกเพื่อนตรงๆว่าไม่ควรทำอย่างนั้นไม่ควรทำอย่างนี้พูดต่อหน้ากับเพื่อนไปเลยนะครับ สี่ มีน้ำใจต่อเพื่อนนะครับและให้ความช่วยเหลือเพื่อนเท่าที่เราสามารถทำได้เช่นอะไรครับ มีน้ำใจเอาสมมุติว่าเพื่อนลืมเงินค่าอาหารกลางวันมานะครับเราเนี่ยกินเหลือเรามีเหลือเราก็ให้เพื่อนยืมก่อนนะครับส่วนคนที่เป็นเพื่อนก็จะต้องนำมาคืนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราให้แล้วเราเป็นคนที่อดอาหารเองไม่ได้นะครับเราต้องช่วยเหลือเท่าที่เราสามารถทำได้หรือช่วยสอนการบ้านนะครับช่วยทำความสะอาดช่วยทำความช่วยทำเวรนะครับเวรประจำห้องนะครับ นี่ก็คือการช่วยเหลือการมีน้ำใจต่อกันนะครับเพื่อนหกล้มเพื่อนถือของหนักมาอย่างนี้เราช่วยนะครับ ต่อไปห้าครับเป็นเพื่อนเล่นเพื่อนคุย และชักชวนเพื่อนประพฤติทาง ที่ดี นะเช่นอะไรครับ เล่น เล่นก็เล่นอย่างเหมาะสมไม่ใช่ไม่ใช้กำลังความรุนแรงมากจนเกินไป คุยก็คุยโดยใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับ แล้วก็ชักชวนไปเล่นในทางที่ดีก็คือไม่ทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียนไม่ทำผิดกฎระเบียบของสังคม นะครับกระทำอะไรต่างๆโดยที่ อยู่ในสายตาของผู้ปกครองพ่อแม่หรือคุณครู นะครับ หก เมื่อมีปัญหากับเพื่อนนะ ให้พูดคุยปรับความเข้าใจโดยใช้เหตุผลไม่ใช้กำลังในการชกต่อยนะครับ มีปัญหาสมมุติว่าเพื่อนหยอกล้อเราแรงๆเราก็พูดไปเลยว่านี่ เราไม่ชอบนะ นะครับ อย่าทำแบบนี้นะครับ พูดตามความจริงโดยใช้เหตุผล ถ้าเธอเป็นฉันนะ นะครับ ถ้าเธอเป็นฉันแล้วเธอก็จะรู้ว่าฉันก็ไม่ชอบ เราก็รู้ว่าเธอไม่ชอบอะไรนะครับ คุยกันด้วยความเข้าใจโดย เหตุผลนะครับ ต่อไปครับข้อที่เจ็ดครับ ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนด้วยความเต็มใจ เช่น ครูให้ทำกิจกรรมกลุ่มนะครับ แต่ในกลุ่มก็แบ่งหน้าที่กันในกลุ่มเพื่อนนะครับ เรารู้ว่าเพื่อนคนนี้มีความถนัดด้านไหน ถ้าเพื่อนคนนี้วาดภาพสวยงามก็ให้เพื่อนทำ ถ้าเพื่อนคนนี้เพื่อนอีกคนนึงลายมือสวยก็ให้เขาทำหัวข้อตกแต่งให้สวยงามนะครับ ไม่แบ่งเพศหรือฐานะ เวลาเล่นเกมกีฬาอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะเล่นด้วยกันด้วยความเต็มใจนะครับ การมีครอบครัวที่ดีและเพื่อนที่ดีทำให้เรามีความสุขถูกต้องไหมครับ เราก็อยากมาทำกิจกรรมที่โรงเรียน แต่ถ้าเรามีเพื่อนที่ไม่ดี หรือเพื่อนมาคอยแกล้งเราอยู่ตลอดเวลาทำให้เราหนึ่งไม่รู้ รู้สึกไม่อยากมาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนคนนั้นๆนะครับ แต่ถ้าเราปฏิบัติดี นะครับ หรือเรานึกถึงใจเขาใจเราสำหรับคนที่แกล้งเพื่อน ก็ควรที่จะหยุดได้แล้วนะครับ นะ เพราะว่าถ้าเราอยากจะมีเพื่อนเยอะ เราอยากจะมีเพื่อนดีๆ เราก็ต้องทำสิ่งดีๆกับเพื่อนเหมือนที่ครูเอ่ยมาทั้งเจ็ดข้อนะครับ เดี๋ยวครูลองถามนักเรียน <coughs> ขออภัยนะครับ ให้นักเรียนลองตอบ พร้อมกับในคลิปไปเลยนะครับ นักเรียนคิดว่าเพื่อนมีความสำคัญต่อนักเรียนอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับทำลงในสมุดนะครับสามข้อนะครับ ในสามข้อตรงนี้นะครับ ฝากให้ ผู้ปกครองนะครับ ช่วยอธิบายนักเรียนด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะทำไฮไลท์ให้ ตรงนี้นะครับให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ จำนวนสามข้อ นะ นักเรียนคิดว่าเพื่อนมีความสำคัญต่อนักเรียนอย่างไร เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายากมีความหมายอย่างไร ในบางคำอาจจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยสอนช่วยอธิบายความขยายความเพิ่มนะครับ คนที่มีเพื่อนมากมักมีนิสัยลักษณะอย่างไรนะครับ นี่ก็คือ การเรียนการสอนในวันนี้นะครับสำหรับ ชั่วโมงนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้ฝาก กด ไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ นะครับ ครูก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย